ฝั่งขวามีที่นั่งอยู่มีใครที่ลงชื่ออบรม จี ยู ไอ ไหมคะ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะ งั้นเด็กๆตรงเสามานั่งแถวนี้ดีกว่าไหม ร้อน เอ้ยโซนนี้ไม่มีแล้ว มานั่งได้มานี่มา เอ้ยมา ใกล้ๆกันหน่อยดิ โอ้นี่ก็ใกล้แล้ว กลัวกลัวกลัวอะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยวถอดผ้าออกก็ได้ <laughs> โอเคนะคะ ก็ต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ อาจารย์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่การอบรมนะคะ ในคอร์สนี้คือ จี ยู ไอ Design for Mobile Devices นะคะ ขอแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะคะ ชื่อจันกัญญานะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โอเค เรียกจันหญิงก็ได้นะคะ สำหรับคอร์สนี้ถ้าสมมติว่ามีคำถามอะไรก็ตามนะคะ ยินดีเต็มที่ยกมือหรืออะไรก็ได้ นะคะ บอกได้เลย สอบถามได้เลย ตรงไหนที่ข้องใจหรืออยากรู้นะคะ เออลืมบอกไปกำหนดการนะคะสำหรับคอร์สจะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะคะ คือช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ช่วงเช้าคือเริ่มเก้าโมงครึ่งนะคะ ถึงประมาณเที่ยงนะคะ เราจะมีพักเบรกกันนิดนึงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ประมาณตอน สิบโมงนะคะ สิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ ช่วงบ่ายจะเริ่มคือตอนบ่ายโมง ถึงกำหนดการคือประมาณ สี่โมงครึ่งนะคะ เช้าจะเป็นเป็นเลคเชอร์นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นเรื่องของการทำงานกลุ่มนิดนึงนั่นก็คือถ้าสมมติว่าใครสะดวกอยู่ช่วงบ่ายด้วยก็ นะจะได้มาทำงานกลุ่มมาคิดดีไซน์อะไรกันสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเคไหมมีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ สำหรับตรงนี้ โอเคนะ ไม่ได้ลงหลวมตัวลงผิดอะไรมาใช่ไหมคะ อันนี้สมัครใจกันเองเนาะเออ ถามก่อนถามก่อนนิดนึงที่ เด็กๆลง พอเห็นชื่อคอร์สตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ จี ยู ไอ Design for Mobile Devices ทำไมถึงตัดสินใจลงอ่ะ
เพราะว่า ผมตอนแรกสนใจตั้งแต่วิชา graphic design แล้วแต่ว่าไม่ได้ลง
ค่ะอ๋อโอเคโอเค อันนั้นเป็นวิชาในในภาควิชาของ ของเอ่อวิทยาศาสตร์ใช่ไหมมันจะมีวิชาหนึ่งนะคะ คือเป็นเรื่องของการดีไซน์สำหรับ Mobile Device เลยเต็มๆเป็นสิบสี่ week นะคะอ่ะขอถามคณะอื่นบ้าง ขอคณะคณะอื่นมา บริหาร เป็นไงเอ่ย เราเห็นคอร์สนี้แล้วเราคิดว่า เอ้ย มันเรียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เออทำไมถึงสนใจทำไมถึงสนใจ นะโอ้ดูอาจารย์เดินตรงมาเลยอ่ะเฮ้ย <laughs> ถามเฮ้ยอยากรู้อยากรู้อยากรู้ทำไมอ่ะ
น่าจะออกแบบเกี่ยวกับพวกมือถืออะไรพวกเนี้ยครับก็เลยสนใจอะครับ
คือเราสนใจในตัวอุปกรณ์เคลื่อนที่ เป็นทุนเดิมอะไรอย่างนี้ใช่ปะเอออันนี้น่าจะเป็นอะไรออกแบบเกี่ยวกับมือถือเกี่ยวกับอุปกรณ์เคลื่อนที่น่าสนใจเอออ่ะโอเค วิศวะ อี โอ้เราเจอกันมาหลายวันแล้ว <laughs> นั่นน่ะสิอ่ะอ่ะอ่ะไหนไหนไหน
ก็คือที่ลงของ จี ยู ไอ พอดีว่าได้เรียนเบื้องต้นแล้ว แล้วก็อยากเพิ่มเติมอะครับ เอาไปใช้ในวิชาโปรเจกต์ที่เรียนด้วยครับ ของมัลติมีเดีย ใช่ใช่ครับทำโปรเจกต์ด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆก็กำลังเข้ามาแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโอเคครับ
โอเคคร่าวๆเอ้ย <laughs> หันมาพอดีรู้ว่าเป็นปีหนึ่งทำไมถึงสนใจ ตัวคอร์สนี้เลยเออ ฮะ
เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดีไซน์ฮะเกี่ยวกับการดีไซน์ออกแบบพวก ยู ไอ ของแอปพลิเคชันนะครับ
โอ้ไอ้นี่โอ้ โอเคโอเค เฮ้ยเหมือนรู้เลยอะว่าเราจะพูดเรื่องอะไรวันนี้อะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะ อ๋อโอเคมาใหม่ใช่ไหมคะมาได้เลยมาได้เลยนั่งเลย แดดหายแล้วนะ <laughs> ย้ายได้นะ แดดหายแล้ว เงียบเลยดูฟ้าครึ้มมาเลย อ่ะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นจากที่เด็กๆถามเด็กๆกันแล้วเออโอเคพอเข้าใจว่า วันนี้น่าจะมาเจออะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์โมบายมือถือการออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่เลยอันนี้คือสิ่งที่วันนี้เราจะพูดถึงกันนะคะทีนี้ บอกกันไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะคะ พอพูดถึงบางทีเนี่ยตัวคอร์สตัวนี้ จี ยู ไอ Design บางคนคาดหวังว่าอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ตัวอุปกรณ์เอ้ยตัวโปรแกรมนะคะพวก Photoshop หรือ Illustrator แต่สำหรับคอร์สนี้อาจารย์ขอไม่ลงในเรื่องของโปรแกรม Photoshop Illustrator นะคะ เพราะถ้าลงเนี่ย วันเดียวทำไม่ได้จริงๆนะคะทำไม่จบจริงๆแล้วก็เนื่องด้วยตัวอุปกรณ์เราไม่ได้มีอุปกรณ์เป็นคอมพิวเตอร์เป็นห้องแลบนะคะโอเคนะอันวันนี้เราจะมาดูเรื่องของการออกแบบว่าเราควรจะออกแบบยังไงให้มันเหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เราเรียกมันว่า mobile device นะคะ ทีนี้อ่ะโอเคก่อนจะเข้าเรื่องขอถามนิดนึงว่าตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันเราเยอะเลยใช่ไหมคะ ถามถามถามวันๆโอ้โหอาจารย์ถามอย่างเดียวเลยนะคะ เราใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรกันบ้างนะตอนนี้
สมาร์ทโฟนแท็บเล็ต
อ่ะมีสมาร์ทโฟนมีแท็บเล็ต
พีซี
คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ
เกมเกมคอนโซล
แล็ปท็อป เกมคอนโซล มีอะไรอีก เพจเจอร์มีใครใช้ไหมคะ มีไหม คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เพจเจอร์คืออะไรอ่ะ
ในสมาร์ทวอท
สมาร์ทวอททามากอต เออเคยเล่นไหมทามากอต เออมันคือพวกอุปกรณ์ทุกอย่างเลยพวกเกมอะไรพวกนี้เราก็เราก็ถือว่ามันเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้มี Google ค่ะ
เออหรืออย่างเดี๋ยวนี้มี Google Glasses ใช่ไหม
ทีวีก็มีสมาร์ททีวี
เออสมาร์ททีวีอะเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นโอเคเราเห็นแล้วล่ะว่าอุปกรณ์ต่างๆนะตอนนี้นะปัจจุบันนะคะโอ้เราใช้สมาร์ทโฟนเป็นเหมือนปัจจัยที่ห้าใช่ไหมขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยตอนนี้ใช่ไหมคะหรืออย่างเรามีอุปกรณ์ฟังเพลงใช่ไหม สมัยก่อนโทรศัพท์ทำได้แค่โทรออกรับสาย เต็มที่เลยใครใช้โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์
เกิดทันแล้วพ่อแม่
เออผ่านยุคนั้นมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโอ้เรารู้เลยว่าโอเคมันโทรออกมันรับสายมันส่ง message มันเล่นเกมได้นิดนึง
มีเกม
แต่อาจจะฟังเพลงไม่ได้นะตอนนั้นถูกไหมมันก็เลยเกิดในยุคเรื่องของพวกเครื่องเล่นเพลงใช่ไหมคะเครื่องเล่นเพลง และปัจจุบันก็เครื่องเล่นเพลงก็เล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมอย่างสมัยก่อน iPod เคยเห็นโอ้โหตัวเบ้อเร่งเลยใช่ไหมคะตัวเบ้อเริ่มเลยเดี๋ยวนี้เอาติดไว้ที่แขนใช่ปะ
บางคนใช้แทนนาฬิกา
เออเพราะฉะนั้นก็คือพวกอุปกรณ์ทางความบันเทิงใช่ไหม อ่ะเราใช้มันติดตัว เหมือนนาฬิกา แต่นาฬิกาปัจจุบันทำได้มากกว่านั้นใช่ไหมคะ อย่างเช่นพวกสมาร์ทวอชของ Samsung ใช่ไหมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะสามารถที่จะดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์บนโทรบนตัวนาฬิกาได้ มีตัวอย่างด้วยอันไหนตัวอย่างมาโชว์โอ้โชว์แขนเนี่ยเลยนะ <laughs> เออเราว่า เอออยากถามอยากถามเหมือนกันคือด้วยความที่อาจารย์ไม่ได้ใช้นะคะ เราว่ามันโอเคไหม มันมันสะดวกขึ้นไหม มันมีกล้องถ่ายรูปด้วยเหรอ อ๋อ เออแล้วมันทำอะไรได้บ้าง <laughs> โอ้ยอยากรู้เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะได้รู้เออเออไหนไหนทำอะไรได้บ้าง
มันทำคล้ายๆว่าถ่ายรูปได้อัดเสียงวิดีโอได้แล้วสามารถโทรเข้าโทรออกได้เชื่อมต่อเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ฮะที่เป็นซัมซุงเหมือนกันแล้วก็สามารถแจ้งเตือนได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ว่าอย่างมันแจ้งเตือนปุ๊บเราทำอะไรกับมันได้บ้าง
ก็สามารถเช็คดูได้จากตรงนี้เลยโดยไม่จำเป็นต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ
ก็คือทุกอย่างเราสามารถเช็คผ่านทางอุปกรณ์ตัวนี้ได้ใช่ไหมคะถ้าเป็นเราใช้บลูทูธธรรมดาสมมุติถ้าเราคิดว่าโอเคเราเชื่อมต่อไอ้บลูทูธที่ต่อกับหูเราใช่ไหม เรากดรับ ได้อย่างเดียวรับสายโทรศัพท์ได้อย่างเดียวแต่ถามว่าเราตอบ message ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ใช่ไหมคะ ถ้าตอบ message เราก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเพิ่มความสะดวกมากขึ้นให้กับผู้ใช้นั่นเองนะคะ พวกนี้จะเป็น wearable คือใส่แล้วก็พกพาไปใช้งานข้างนอกได้นะคะโอเค อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวอย่างคือ Google Glasses มีใครเคยลองยังอ่ะ มีไหม Google Glasses ก็เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่พ่วงติดเข้าไปกับแว่นตา แว่นตา อารมณ์เดียวกับไอ้ Smart Watch ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้คือมันมาขึ้นอยู่ที่ตาเราเลยนะคะ มาขึ้นข้อมูลทุกๆอย่างอยู่ที่ตาเรา ถึงเวลาเราอยากจะทำอะไร เราสามารถสั่งงานได้มากง่ายขึ้นอีกคือสั่งผ่านเสียง ถ้าเป็น Smart Watch Smart Watch บางทีเราต้องจิ้มจิ้มเอาใช่ไหมเหมือนโทรศัพท์นะคะ คือ touch ลงไป โอเค อ่ะเรื่องอันนี้อุ๊ยมีใครรู้จักบ้าง เราเรารู้จักการเซลฟี่ใช่ไหมคะช่วงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นว่าแวบมีใครหยิบก้านเซลฟี่มา <laughs> เมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ไหมเออเราอยากถ่ายรูปตัวเองใช่ไหมคะเราเอาโทรศัพท์ไปต่อกับไอ้ก้านเซลฟี่ปุ๊บแล้วเราก็มีชัตเตอร์อยู่ที่ตัวก้านใช่ไหมแล้วก็กดถ่ายใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากสะดวกกว่านั้นน่ะอยากถ่ายรูปตัวเองกับแฟนอะไรเงี้ยเออไปกันสองคนจะมายื่นมือเอ้ยมันก็ไม่สวยภาพไม่สวยอะไรเงี้ยงั้นมันมีอีกอันหนึ่งเป็นตัวอย่างนะก็คือ build เทคโนโลยีตัวนี้เข้ากับเลนส์ของกล้องดิจิตอลทีนี้ถึงเวลาเราอยากถ่ายรูปเราเอาตัวเลนส์ตัวนี้นะคะไปวางไว้เสร็จปุ๊บอยากสั่งถ่ายเราใช้โทรศัพท์มือถือในการกดเพื่อที่จะให้มันถ่ายกดชัตเตอร์เออมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งถูกไหมทีนี้เห็นแล้วว่าโหเทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปเรื่อยๆสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราสะดวกมากขึ้นใช่ไหมคะในการดำเนินชีวิตในการทำงานทุกๆอย่างทีนี้ถามว่าจากเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เราสั่งงานมันยังไงอะเราเห็นทุกอย่างมันเป็นอุปกรณ์ที่เฮ้ยมันไม่ได้มีชีวิตมันไม่ได้ฟังคำพูดเราแล้วก็ทำงานได้เลยถูกไหมบางอย่างเราสั่งผ่านเสียงบางอย่างเราสั่งผ่านการจิ้มมันกดปุ่มมันถูกไหมคะเออทีนี้เราสั่งมันได้สั่งด้วยเสียงสั่งด้วยการจิ้มสั่งด้วยการกดถามว่าแค่จิ้มแค่กดแค่สั่งเสียงมันรู้เรื่องไหมสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ มันรู้เรื่องไหมคะ มันมีสมองไหม
ไม่ต้องมี processor
ไม่มี มันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีชีวิต มันแล้วมันทำงานได้เพราะอะไร
มันมี processor
มันทำงานได้เพราะว่ามันมีโปรแกรมสั่งให้มันทำถูกไหมคะ มันมีกระแสไฟหล่อเลี้ยงมันให้มันทำงานได้ โอเคนะ ทีนี้เวลาสั่งงานมัน เออ อันนี้ตัวอย่างอีกอันหนึ่งลืมไป <laughs> ก็คือ navigation ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า เออ พวกรถยนต์ก็จะมี build ตัวระบบ navigation นำทางให้เราแล้ว เราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์มาเชื่อมต่อก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้ย้อนกลับมาเรื่องของการสั่งงานนิดนึง การสั่งงานเราสั่งผ่านสิ่งที่เรียกว่า ยู ไอ เคยได้ยินคำนี้ไหม ยู ไอ ยู ไอ ยู ไอ มันเป็นคำย่อนะคะ มันมาจากคำว่า User Interface ถ้าแปลเป็นภาษาไทยตามคำศัพท์มันคือส่วนต่อประสานกับผู้ใช้ คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นคนที่ติดต่อกับผู้ใช้งานที่ผู้ใช้งานเป็นคนจิ้มจิ้มเนี่ย
จ้ะเออ มันคือทำหน้าที่นะ มันคือทำหน้าที่เยี่ยมมากเลยแล้วเขาแมนเขาหมุนปึ๊กมาก <laughs> เนี่ยนะ มันคือส่วนที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางพูดง่ายๆนะ เปรียบเทียบเปรียบเทียบ มันคือคนกลาง ระหว่างผู้ใช้อย่างเรามนุษย์ กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ให้สามารถที่จะสื่อสารสั่งงานกันรู้เรื่อง ยกตัวอย่างมันเป็นอะไรได้บ้าง ยู ไอ เนี่ย ยู ไอ มันเป็นได้ทั้งซอฟต์แวร์
อ๋อฮาร์ดแวร์
เห็นไหมคะ ก็คือซอฟต์แวร์คือโปรแกรมนะคะ กับอีกอย่างนึงคือมันก็อาจจะเป็นฮาร์ดแวร์ก็ได้ ยังไงอะยังไง ยังไงมันเป็นฮาร์ดแวร์ยังไงเปรียบเทียบ
ก็ ใช่ไหมครับ
เออ อันนี้นะคะ รูปนี้คืออะไร
อ๋อเครื่องบิน
รูปนี้คืออะไรคะ พอจะดูออกไหมเดาออกไหม
เครื่องบิน
ห้องบิน ห้อง ห้องการบินใช่ไหม เออ ห้องของกัปตัน เราจะเห็นว่าห้องของห้องเครื่องบินเนี่ย โอ้ มันมีอุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ มีทั้งปุ่ม มีทั้งพวงมาลัย มีทั้งจอ มีทั้งจอตรงนี้จะทัชสกรีนหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่างเงี้ย ไอ้พวกปุ่มต่างๆ ก็ถือเป็น ยู ไอ นะคะ ที่อาจารย์บอกว่ามันคือฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่จับต้องได้นะคะ อันเราสั่งงานห้องเครื่องจากการกดปุ่ม จากการบังคับพวงมาลัย พวงมาลัยหรือปุ่มถือเป็น ยู ไอ เหมือนกันนะคะ หรืออย่างที่จอภาพที่โชว์เป็นตัวเลข โชว์เป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการบินตรงนี้ ภาพสัญลักษณ์ทุกอย่างที่แสดงผลให้กับนักบินเห็น นั่นก็คือ ยู ไอ มันคือสิ่งที่สื่อสาร ให้นักบินเห็นว่าเออตอนนี้สถานะ ของเครื่องบินเป็นไงแล้ว เกิดปัญหาไหม จุดไหนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะคะ งั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่า ส่วนต่อประสานกับผู้ใช้ มันเป็นได้ทุกๆอย่าง คือเป็นทั้งปุ่ม และเป็นทั้งภาพที่ปรากฏบนจอ ให้เราสามารถสั่งงานได้นั่นเอง นะคะ ทีนี้สำหรับคอร์สนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการออกแบบตัวปุ่มที่เป็นปุ่มกดๆที่เป็นตัวฮาร์ดแวร์ นะคะ เราจะมามองกันเรื่องของ ตัวปุ่มกด หรือรูปสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในจอเป็นหลัก เพราะเราจะเห็นว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ สั่งงานผ่านทางจอที่เป็นลักษณะของการ touch screen ใช่ไหมคะ หรืออย่างในคอมพิวเตอร์ปุ่มทุกอย่างไอคอนต่างๆ โชว์อยู่บนหน้าจอมอนิเตอร์ โอเคนะ อ่ะ